โอเค มีคนถามว่าถ้าลูกซองไซส์ประมาณขนาดนี้นะครับ ความยาวทั้งตัวเนี่ยประมาณสักห้าสิบเก้าเซน ซึ่งเป็นไซส์ compact ทีเดียวลำกล้องมีความยาวประมาณสักแปดนิ้วเศษๆนะครับจะมีกระสุนอยู่ใน ปืนเราสักกี่นัด เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าลูกซองนะครับที่ถูกปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว ความยาวทั้งตัวความยาวทั้งตัวเนี่ยประมาณห้าสิบ ห้าสิบเก้าเซนนะครับเกือบเกือบสองฟุตเอาตีไปว่ากลมๆสองฟุตแล้วกัน ในเนี้ยเวลาเราจะออกไปประจันบานเนี่ยเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับไอ้สั้นๆอย่างนี้เริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่งนัด สองนัด สามนัด สี่นัด ห้านัดน่าจะหมดแล้วเนาะ หกนัด หมดแล้ว สั้นได้จะยาวเพื่อ